จากสถานการณ์ด้านแรงงานในภาคอุตสาหกรรมประมงของไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กรมประมงได้ให้ความสำคัญและเข้ามามีบทบาทในการร่วมดำเนินการกับหน่วยงานหลายภาคส่วน ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมด้วยองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และ เอ็น จี โอ ในการแก้ไขปัญหาแรงงานในอุตสาหกรรมประมงของไทย โดยแนวทางหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้ที่รากฐานของปัญหาคือ การพัฒนาแนวทางการปฏิบัติแรงงานที่ดี Good Labor Practice หรือเรียกสั้นๆว่า จี แอล พี ซึ่งเป็นความร่วมมือดำเนินการระหว่างกรมประมง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ร่วมด้วยสมาคมภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติ หรือกติกาที่ดีให้แรงงานทั้งไทย และต่างด้าวในสถานประกอบการ ให้มีการปฏิบัติด้านแรงงานอย่างถูกต้อง เป็นไปตามกฎหมายแรงงานไทย และสอดคล้องกับอนุสัญญาแรงงานระหว่างประเทศโดยมีการจัดทำ จี แอล พี สำหรับ สอง กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันคือ กลุ่มอุตสาหกรรมกุ้งและอาหารทะเล และกลุ่มอุตสาหกรรมประมง หรือเรือประมงของไทย การพัฒนาแนวทางปฏิบัติแรงงานที่ดี หรือ จี แอล พี สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมกุ้งและอาหารทะเล โดยได้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างกรมประมง และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อจัดทำ จี แอล พี สำหรับอุตสาหกรรมกุ้งและอาหารทะเล ซึ่งมีแผนจะจัดทำ จี แอล พี สาม ฉบับด้วยกันคือ จี แอล พี สำหรับสถานประกอบการแปรรูปเบื้องต้น หรือล้งกุ้งและอาหารทะเลมี สิบ ขั้นตอนคือ หนึ่ง ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก สอง ไม่มีการใช้แรงงานบังคับ สาม ไม่มีการเลือกปฏิบัติ สี่ ไม่มีการค้ามนุษย์ ห้า มีเสรีภาพในการสมาคมระหว่างแรงงาน หก มีการเปิดโอกาสให้ลูกจ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนายจ้าง เจ็ด มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย แปด มีการใช้สารเคมีอย่างปลอดภัย เก้า มีการส่งเสริมให้จ้างแรงงานผู้เยาว์ สิบ มีระบบการจัดการสุขอนามัยและการจัดการของเสีย กรมประมงได้เผยแพร่ร่าง จี แอล พี ดังกล่าวเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้ผู้ประกอบการล้งรับทราบในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังทำการทดสอบความเหมาะสมของ จี แอล พี กับผู้ประกอบการล้งมากกว่า สามสิบ รายในจังหวัดสมุทรสาคร และ สี่ จังหวัดภาคใต้คือ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา และระนอง และล่าสุดคณะทำงานร่วมก็ได้มีการปรับปรุงร่าง จี แอล พี ให้มีความเหมาะสมและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งกลุ่มองค์กรลูกจ้าง เอ็น จี โอ ต่างให้ได้การสนับสนุนต่อร่าง จี แอล พี ฉบับนี้ และคาดว่าจะมีการประกาศและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการล้งนำไปใช้ปฏิบัติโดยสมัครใจภายในไตรมาสที่สองของปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ในส่วนของการจัดทำ จี แอล พี สำหรับโรงงานแปรรูป จะมีองค์ประกอบหลักเช่นเดียวกับ จี แอล พี สำหรับโรงกุ้งและอาหารทะเล ซึ่งมีแผนการดำเนินการในไตรมาสที่สองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เช่นเดียวกัน และสำหรับการจัดทำ จี แอล พี สำหรับฟาร์มเลี้ยงกุ้ง จะต้องสะท้อนสาระสำคัญด้านแรงงานที่ถูกต้องในแนวทางปฏิบัติในการตรวจรับรองการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสากลขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ คือ หนึ่ง ลูกจ้างต้องได้รับการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานของชาติ สอง ลูกจ้างได้รับค่าจ้างและมีสภาพการทำงานที่ดีตามที่กฎหมายกำหนด และ สาม ห้ามมีการใช้แรงงานเด็กในฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จากผลการดำเนินงานที่จริงจัง ประกอบกับการให้ความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ทำให้ในวันนี้การนำแนวทางการพัฒนาแนวทางการปฏิบัติแรงงานที่ดี หรือ Good Labor Practice มาใช้ในการแก้ปัญหาแรงงานในกลุ่มอุตสาหกรรมกุ้งและอาหารทะเล ต่างคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว และพร้อมจะเป็นเส้นทางสายสำคัญที่จะทำให้แรงงานในภาคอุตสาหกรรมประมงของไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง